โอ้วันนี้โชคดีมากเลยครับ ได้เจอลูกนกเค้าแมว อ่า ลูกนกเค้าแมวเกาะอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ เห็นไหม เหมือนหันจะมาดูเราด้วยนะ เดี๋ยวลองเรียกดู เห็นไหม เห็นมาดูเราแล้ว เห็นไหม น่ารักมากเลยนะครับ ลูกนกเค้าแมวตัวเนี้ย ดูนะเกาะอยู่ต้นไม้ไหน เดี๋ยวลองถอยซูมก่อนนะครับ โอ้โห นี่ฮะ เจอที่บ้านพญาไพนะครับ บ้านพญาไพ ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง อ่า ถ่ายที่บ้านพักครู โรงเรียนบ้านพญาไพครับ โอ้โห เอ๊ะ หันไปแล้ว เห็นไหม เห็นมองเราด้วย มองเราด้วย ลูกนกเค้าแมวอ่ะ ตัวเล็กมากเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวลองดูซิครับ จะหันมาอีกไหม นี่เห็นมาอีกแล้ว หันมาอีกแล้ว เอาละ แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่รบกวนแล้วนะ นกเค้าแมว ตัวเล็ก ไม่รบกวนแล้วนะ นกเค้าแมวตัวเล็ก